โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆครับ สิงห์บลูเชลซีได้ฤกษ์งามยามดีเปิดตัวเอ็นโซ เฟอร์นันเดสนะครับ ราคาทุบสถิติพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยครับ 121 ล้านยูโรนะครับ โอ้โห สูงจัด เชลซีครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับเซ็นสัญญากับเอนโซ เฟอร์นันเดสกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินามาจากเบนฟิก้าเรียบร้อย ด้วยค่าตัวกว่า 121 ล้านยูโรครับนับเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ช่วงที่ผ่านมาเราต้องบอกว่าเชลซีก็ตกเป็นข่าวกับเอนโซมาตลอดทั้งเดือนมกราคมครับแต่สุดท้ายเชลซีก็เคยถูกเบนฟิก้าปฏิเสธข้อเสนอมาแล้วในช่วงต้นเดือนนะครับแม้ว่าตัวเอนโซเองพร้อมที่จะย้ายทีมก็ตามนะครับสุดท้ายครับเชลซีก็กลับมาเร่งมือปิดดีลให้ได้อีกครั้งในช่วงท้ายตลาดรอบนี้นะครับพอถึงช่วง deadline ครับเบนฟิก้าก็ยืนยันว่าพวกเขาได้รับค่าตัว 121 ล้านยูโรครับซึ่งมากกว่า 106 ล้านปอนด์จากดีลนี้ ซึ่งจะแบ่งจ่ายเป็น 6 งวดครับเชลซีจะจ่ายก้อนแรกเป็นจำนวน 34 ล้านยูโรครับเกือบเกือบ 30 ล้านปอนด์เราต้องบอกว่าค่าตัวนี้ทำให้เอนโซ เฟร์นันเดสกลายเป็นเจ้าของสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแทนแจ็คกรีลิชแล้วครับที่ตอนนั้นย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ด้วยค่าตัว 100 ล้านปอนด์ในปี 2021 นะฮะ เอนโซ เฟร์นันเดสคนนี้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับริเวอร์เพลทครับสโมสรในบ้านเกิดของเขาแถมไม่พอครับเขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเลยระหว่างการยืมตัวกับฮูสติเซียครับซึ่งเขาพาทีมกวาดแชมป์โคปาซูดาเมริกาน่าแล้วก็เรโคปาซูดาเมริกาน่านะครับแล้วเขาก็กลับมาเป็นตัวหลักให้กับริเวอร์เพลทนะครับหลังจากนั้นแล้วก็ทำผลงานยิงไป 10 ประตูแล้วก็ 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 26 เกมในครึ่งแรกของปีที่ผ่านมาและพอเบนฟิก้าถูกใจฟอร์มของเขาก็ดึงเขาเนี่ยมาร่วมทีมครับก่อนจะใช้เวลาไม่นานในการสร้างชื่อให้กับตัวเอง ยิงไป 3 ประตูและทำไป 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 24 เกมในช่วงก่อนฟุตบอลโลกนะครับแล้วเผอิญว่าฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขาครับทำให้เขาเนี่ยได้ไปเล่นฟุตบอลโลกกับทีมชาติอาร์เจนตินานะเริ่มต้นด้วยการเป็นตัวสำรองแต่ก็ขึ้นมายึดตัวจริงได้ยาวๆเลยจนถึงนัดชิงชนะเลิศครับพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้สำเร็จครับอีกทั้งยังคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วยสำหรับเอนโซ เฟอร์นันเดสตอนนี้โอ้โห เบ็ดเสร็จกับ 121 ล้านยูโรครับสูงจัดเลยเป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วนะครับยินดีด้วยสำหรับสิงห์บลูเชลซีปิดดีลจนได้นะครับ Here we go.